สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาบ้านน้องสาว ชื่อน้องวาลีค่ะ น้องวาลีกำลังล้างไข่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆทุกคน น้องวาลีนี่ทำอะไรคะ
กำลังทำไข่เค็มค่ะ
อ๋อทำไข่เค็มเหรอคะ
ค่ะ
น้องวาลีขายเหรอคะ หรือว่าทำทำขายเหรอคะ
ทำขายค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ขายส่งขายปลีกด้วย
ขายส่งขายปลีกเหรอคะ โอ้เก่งจังเลยค่ะน้องวาลีคนนี้
ค่ะ
ทำไมน้องวาลีคิดทำไข่เค็มขายคะ
เสริมรายได้ค่ะ
อ๋อ เสริมรายได้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ ดูสิคะพี่พี่ๆน้องๆทุกคนน้องวลีขยันนะคะ ดูสิคะจากทำงานแล้วก็ตอนเช้าเมื่อนี้น้องวลีจะล้างมาล้างไข่เค็มแล้วก็ต้มไข่เค็มค่ะเพื่อนๆทุกคน เห็นไหมคะน้องๆวลีทำกิจกรรมนี่คือต้มเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต้มเสร็จแล้ว พอต้มเสร็จแล้วแล้วก็มาทำเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนทำเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ ขายนะคะเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ น้องวลี ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจ น้องวลีมีเอ่อเบอร์โทรไหมคะ
มีค่ะ
อ่าจดสิคะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะ จดค่ะ เบอร์อะไรคะน้องวลีบอกด้วยค่ะ
ศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าห้า หนึ่งหนึ่งแปดสี่ค่ะ
อ๋อเหรอคะเพื่อนๆทุกคน ถ้าสนใจทักน้องวลีมาได้หรือว่าเบอร์โทรที่เดี๋ยวจะใส่ไปให้อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มาอุดหนุนน้องวลี น้องแม่ป้าจ่อยด้วยนะคะ เพราะน้องวลีก็ทำงานเสริมไปด้วยทำงานข้าราชการแล้วก็มาทำขายไข่เค็มทำไข่เค็มขายเป็นโรงงานของน้องวลีเองนะคะ เพื่อนๆนี่คือค่ะ จะถ่ายให้ดูค่ะ
เปิดโชว์
เปิดดูนะคะ
ไม่เปิดโชว์นะ
ค่ะค่ะค่ะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ อยากให้น้องวลีของเรานี่มีรายได้เสริม จะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวได้ได้นะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมาช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ไข่แดงดีค่ะ
ไข่แดงนะคะ ไม่เค็มค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามที่มาชอบ ขอให้อุดหนุน น้องวาลีสอนชัยเป็นแม่ใหญ่จ่อยเองนะคะ ที่บ้านดงบังค่ะตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากค่ะ